มาแล้วครับขบวน 133 นะครับ วันนี้ก็ล่าช้าอยู่ประมาณ 35 นาทีนะครับวันนี้ก็แจ้งเลยนะ <laughs> ตี 5:30ก็แจ้งแล้วนะ ตอนนี้ตี 5:30 35แล้วฮะตอนนี้ น่าจะได้นะตอมมานะฮะวันนี้ 133 ได้อัลสตอม 4214 นะวันนี้ 133